เล็กเป็นเด็กน่ารักชอบช่วยแม่ทำงาน แม่ของเล็กเป็นคนใจดี ชอบทำบุญ รักษาวัฒนธรรมและประเพณีไทย เล็กกับแม่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคนในหมู่บ้านเล็กๆ
แม่คะ แม่ทำอะไรอยู่คะ เหมือนจะสนุกเลย ให้หนูช่วยไหมคะแม่
หมู่บ้านของเรากำลังจะมีประเพณีตานก๋วยสลากจ้ะลูก
ประเพณีตานก๋วยสลากนั้นคืออะไรคะ ทำไปทำไม แล้วมาจากไหน แล้วทำยังไงคะแม่ หนูอยากรู้จัง
ความเป็นมาก็คือ มีนางยักษิณีตนหนึ่งชอบเบียดเบียนผู้คนอยู่เสมอจ้า ครั้นนางได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นางก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา นางยักษิณีจึงได้อาสาเป็นผู้พยากรณ์แก่ชาวบ้านว่าให้ทำนาปีที่น้ำเยอะ ทำนาที่ลุ่มปีที่แล้ง ทำนาบนดอนปีที่น้ำหลาก จนชาวบ้านมีฐานะมั่งคั่งขึ้น โดยไม่มีความเสียหาย ชาวบ้านต่างพากันซาบซึ้งในอุปการะของนางยักษิณี ถึงกับนำสิ่งของมาแบ่งปันให้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากสิ่งของที่ได้รับมีจำนวนมาก นางยักษิณีจึงนำสิ่งของเหล่านั้นมาทำเป็นสลากภัตแล้วถวายพระสงฆ์สามเณร เนื่องจากพระสงฆ์สามเณรมีจำนวนมาก จึงได้ให้พระสงฆ์และสามเณรจับสลาก การถวายแบบจับสลากของนางยักษิณีจึงเป็นที่มาของประเพณีตานก๋วยสลากจ้ะลูก จนถึงปัจจุบัน ประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นการถวายทานแก่พระสงฆ์ โดยการจับสลากเพื่อแจกภัตตาหารหรือปัจจัยวัตถุที่ได้รับจากผู้ศรัทธาถวาย เพื่ออนุเคราะห์แก่ผู้ศรัทธาที่มีปัจจัยวัตถุจำกัด และไม่สามารถถวายแก่พระสงฆ์ทั้งหมดได้จ้า ก่อนทำพิธีตานก๋วยสลากหนึ่งวัน เรียกว่าวันดา เป็นวันจัดเตรียมสิ่งของเพื่อใส่ในก๋วยสลาก ผู้ชายจะตัดไม้มาจากตอกทำก๋วยไว้หลายๆใบตามศรัทธาและกำลังทรัพย์จ้า ส่วนฝ่ายหญิงจะจัดเตรียมสิ่งของที่จะนำมาบรรจุในก๋วย เช่น ข้าวสาร พริกแห้ง หอม ผลไม้ เครื่องใช้ต่างๆ แล้วบรรจุลงในก๋วยจ้า
ใส่ยอด คือ ธนบัตร ผูกติดไม้ เสียบไว้ในก๋วย ให้ส่วนยอดหรือธนบัตรโผล่มาแล้วรวบปากก๋วยสลากตกแต่งด้วยดอกไม้ ธนบัตรที่ใส่นั้นใส่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้
แล้วต้นใหญ่ๆตรงนั้นคืออะไรคะ คือสลากโชคหรือสลากก๋วยใหญ่จ้ะลูก และของที่นำใส่ในก๋วยก็เช่นเดียวกับสลากน้อย แต่ปริมาณมากกว่า ในสมัยก่อนนั้นจะทำเป็นรูปเรือหลังเล็กๆ มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น หม้อข้าว หม้อแกง ถ้วยแกงถ้วยชาม เครื่องนอน เครื่องนุ่งห่ม อาหารสำเร็จรูปใส่ไว้ด้วย มีต้นกล้วย ต้นอ้อยปลูกติดไว้ ส่วนยอดหรือธนบัตรจะใส่มากกว่าสลากน้อยจ้า ก๋วยสลากทุกอันต้องมีเส้นสลาก ซึ่งทำจากใบลาน หรือปัจจุบันใช้กระดาษตัดเป็นแผ่นยาวๆ เขียนชื่อเจ้าของไว้ และยังบอกอีกว่าอุทิศไปให้ใคร หมายถึงอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
ในบรรดาสลากจะมีญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หมู่บ้านต่างๆ ที่รู้จักมาร่วมทำบุญ โดยนำเงินหรือผลไม้ เช่น กล้วย อ้อย มาร่วมทำบุญด้วย และยังช่วยจัดสิ่งของใส่ในก๋วยสลาก เจ้าภาพต้องเลี้ยงดูอาหารและขนมนะจ๊ะ
โห งั้นวันแรกคงสนุกน่าดูสิคะแม่
ช่วยกันจัดของด้วย ดีจัง จะได้เจอคนเยอะๆ สนุกดีนะคะ
จ้า แต่ลูกรู้ไหม วันที่สองสนุกกว่านะ
รีบๆเล่ามานะคะ หนูอยากฟัง
วันที่สอง วันตานสลาก ชาวบ้านจะนำก๋วยสลากไปวัด แล้วเอาเส้นสลากทั้งหมดมารวมกันที่หน้าพระประธานในวิหาร จะมีการฟังเทศน์อย่างน้อยหนึ่งกัณฑ์ ผู้รวบรวมสลากนั้นมักจะเป็นมัคทายกจ้า จากนั้นจะนำเส้นสลากทั้งหมดมารวมกัน แล้วแบ่งเส้นสลากออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเป็นของวัด อีกสองส่วนเฉลี่ยไปตามจำนวนพระภิกษุสามเณรที่ได้นิมนต์มาร่วมในงานบุญ หากมีเศษเหลือมักเป็นของวัดทั้งหมด
แล้วเขาแบ่งกันทำไมคะแม่
แบ่งเพราะพระภิกษุสามเณรจะอ่านชื่อเส้นสลากดังๆ หรือให้ลูกศิษย์ที่ได้ตะโกนตามข้อความที่เขียนไว้ในเส้นสลาก บางรายจะหิ้วก๋วยไปตามหาเส้นสลากของตนตามลานวัด เมื่อพบสลากของตนแล้ว จะเอาสลากของตนถวายพระ พระจะอ่านข้อความในเส้นสลากและอนุโมทนาให้พร แล้วคืนเส้นสลากนั้นให้เจ้าของไป
อ้าว ถ้าคืนเส้นสลากแล้ว เราก็เอาทิ้งเลยเหรอคะแม่
เปล่าจ้ะ พอเสร็จพิธีก็เอาเส้นสลากนั้นไปรวมในวิหาร เมื่อเสร็จแล้วมัคคทายกจะเอาเส้นสลากนั้นไปเผาทิ้งหรือเอาไปทิ้งจ้า
อ๋อค่ะ แม่หนูถามอะไรอีกอย่างได้ไหมคะ
จ้า ลูกคนนี้ช่างซักช่างถามจริงๆนะ ว่าไงจ้าลูก
ถ้าเราทำแล้วได้อะไรคะแม่ หนูฟังดูแล้วยังงงๆอยู่เลยค่ะ
ความจริงแล้ว การตานก๋วยสลากเป็นการแสดงความกตัญญูต่อญาติมิตรที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นการบริจาคทานที่ถือว่ามีอานิสงส์มากนะลูก และยังเป็นการหาเงินและวัสดุมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด และที่สำคัญ ลูกรู้ไหมจ๊ะว่าคืออะไร
ช่วยสร้างความสามัคคีกันของคนในหมู่บ้านของเราด้วยใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วจ้ะลูก
งั้นเดี๋ยววันนี้หนูจะรีบนอนจะได้ตื่นเช้าๆช่วยแม่เตรียมของนะคะ
แล้วเด็กๆล่ะจ๊ะ เข้าใจและรู้จักประเพณีตานก๋วยสลากเหมือนเล็กหรือเปล่า ถ้าเข้าใจแล้วก็อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์และเผยแพร่ประเพณีไทยอันดีงามของเรานะคะ สวัสดีค่ะ